สวัสดีครับคุณอยู่กับผม PYCSRJ นี่คือ Hero of Newerth ฮะมา มาต่อกันเลยดีกว่านะครับเลือกสักตัวแล้วกัน พาราแลกด็อกเตอร์ไปแล้วนะฮะตัวดึงก็ไปหมดนะฮะอือหือ off arm ไหมเล่น off arm ไหม อยากดับ off arm มาเล่นสักทีวะเฮ้ย ไม่แต่ อยากไปเล่นเป็นพวกไงพวกสาย support เนี่ยเราอยากเป็น support นะฮะ เราอยากเป็นฮีโร่ support ให้เพื่อนๆนะครับ โอ้โหไอดีนาไลน์อีพ่อ เฮ้ยอย่าเรียกวาบีดมานะเว้ยมึงเกิดก่อนจะเกิดวาชาเนี่ย ดับทารอตไอสัตว์ บินดิไม่น่ารอดนะครับ ไอดีนาไลน์อือควรเลือกอะไรดี อือหือ อันนี้ดีไหม เฮ้ยเฮียแล้ว เฮีย เฮียวินดิแล้วกันมาดับวินดิวินดิโอเค ดับแล้วอือวาบีด เลือกเพจอือหือ เล่นเล่นเล่นฝั่งนู้น ตัวเปิดทั้งนั้นดูฝั่งผมตัวเฮียอะไรนะวาบีด เลือกวาบีดมา มึงฟาร์มกี่ชาติฮะมึงมึงถึงจะเกิดไล่ตบเขาได้อะ โหวาบีดทั้งสามครั้งนะฮะ แย่เลยว่ะเกมนี้ทรงๆโพสพายนะครับเลือดหนึ่งขวดมานาสามนะครับผมฝั่งผมจะมี Vindicator นะฮะวาบีสนะครับแล้วก็โซลิสเปอร์แล้วก็อ่าทารอตนะอามันราฝั่งนู้นจะมีเพกไรเดอร์แลมเปียดีนาไลเบฮิมัสโอ้โหพอดีวอกนะฮะ เละนะครับฝั่งนู้นหน้าเขาน่าจะยำผมนะฮะมีตัวอยู่สองตัวนั่นคือ เบเฮแล้วก็พอดีวอกเลย มีทั้ง skill เสก skill ดึงนะครับเจ้ากบตัวนี้ ที่ผมจะลอกกันไหมเนี่ย บอกแล้วดาวาบีดมาน่าหลับอ่ะ เป็นผมผมจะไล่ kill มันตัวเดียวฮะนะแต่ว่า ถ้าเกิดมันเกิดก็คือมันเกิดจริงๆฮะถ้าเกิดมันไม่เกิดไม่มันก็คือหมาวิ่งในแบบเล่นตัวนึงอ่ะ โอ้ฝั่งนู้นยังมีอะดรีนาไลน์นะฮะตัว carry เลยนะเรียกว่าเป็น carry ได้เลยนะ โอเค น่าจะต้องออกอะไรมาก่อนนะแล้วแต่สถานการณ์ฮะ ดูไม่ออกเหมือนกันนะทีมผมจะเล่นไปทางไหนโอ้โหโซลิปเปอร์ไอ้เหี้ย อืม แต่ที่ผมก็ยังคงมีตัว stun ให้หนึ่งฮะ โอ้โหมึง มึงตีคลิปไวมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมึงหรอก อย่าเข้าไป เดี๋ยวแม่งก็โดนพวกแม่งรับล่ำหรอก โซลิปเปอร์ก็ยังยืนอยู่บ้านนะฮะ ยังไม่มา ฝั่งนู้นเปิดหลายตัวแดมสามารถออกบิงมาเปิดได้นะ ออกบิงมาปุ๊บไอ้ท่าไอ้ท่าหนึ่งใส่ทีมผมได้ อือหือ อืม อืมอืมโดนกูด้วย อืมเบเฮสตันหลบทัน มันดีแดม อืม โอเคถ้าเราเก็บ rune haste นะครับ น่าจะเป็นโกมาเชลนะเกมนี้ ออกคาถาฟ้าเพิ่ม ความเสียหายไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของค่าอิน มาเอ้ยโซลิเปอร์กูมาแล้วว่ะเชี่ย อัพหนึ่งอัพหนึ่งสองนำรัวๆนะโอ้โหไอ้เชี่ยโยกหลบไม่ทัน อือหือมี rune haste นั่นเอง ตีเข้าไป ตีเข้าไป อืม อือหือ ลาเพื่อนนายคิดจะสตันหน่อยไหม มึงคิดจะป่อนมึงคิดมึงคิดป่อนให้หนึ่งใส่พวกฮีโร่มาหน่อยไหม โอเคบังไว้ บังไว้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  ตีเข้าไป ตีเข้าไปโอ้โหเชี่ยเจ็บ เอออย่างสวย คาร์ลอตยอดเยี่ยมเพื่อน อือหือ อือหือ อือหือเอาแล้วเอาเลยเอามันเอามันเอามันเออได้ลาดอยู่ไอ้เหี้ยทารอตมาดิเอามันเอามันทารอตเอามัน เออเอามัน อือหือสวยสองตัวยอดเยี่ยม มาดิครับ มาดิครับไอ้เหี้ย โอ้โอเคอยู่ วาบิกูหลับไปใช่ไหมไม่ใช่วาบิยังอยู่สวย โคตรทีมหาภัย โอเคเอออยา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 โอ้นี่ไงเอามันเอามันเอามันเออเออ เออเออเอออย่างนี้อย่างนี้ดิสวย ได้โอ้โหกลัวได้ล้าสวยโอเคสร้างเรื่องมาหนึ่งขวดนี่มาหนึ่งอันสวย ถือว่าโอเค ลาโอเคผมโอเคนะฮะ ผมวางท่าสามสวยนะทั้งสองจังหวะเลย ฉากนี้ต้องยกเครดิตให้ผมนะ ทุกคน โอเค ปักวางก่อนไอ้เหี้ยแม่งไม่เชี่ยไอ้เชี่ยมองไม่เห็นแมปแล้วกูกูไม่กดอ่ะ ทีแม่งกำลังดี ไม่มีเฮ ไม่ให้ตัวปลอมว่ะ อุ้ย มาดิครับคำเดียวคือมาดิครับไม่ได้ไม่ได้เสียวาอะไรนะฮะฝั่งนู้น เราได้โค้ดมาแชลแล้ว อีกหนึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นไฮเปอร์คลาวนะ ผมต้องการการตีไวๆก่อนเพราะว่าเรามี damage คือท่าสองละ โอเค โอเคโหลายคลิปได้ได้แบบ ได้แบบไม่เยอะว่ะ เฮ้ยเชี่ยดำเดี๋ยวมันเอากูแล้ว อืม อืมอืมหือสวยลาสวยเพื่อน เออเฮ้ยดีมากเลยอย่างนั้นแหละสวยงาม สวยงามที่สุดตามดิเชียกูตามอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วงกูตามอยู่ เกมอือหือแดม แดมไอ้เชี่ยแดม เชี่ยแดม มาดิ มาดิไอ้เชี่ยแดม นี่ไงสัตว์มาดิแดม อืมตายหนึ่งสวยเดินหนีดิ เฮ้ยจะเอาวะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราไม่บวก อืมอือหือเดินหนีดิครับรอหอกเลยล่ะ พวกพวกประมาณโอ้โหป้อมแตกครับประมาณสี่ป้อมประมาณสี่ทีนี้ป้อมแตกแล้วอีกเหี้ย ตีเข้าไป
เด็กๆไปน้อง
ตีเข้าไป ตีเข้าไป อืมอืมสวย ยอดเยี่ยมอือหือโหกูด่าวาบีแบบนี้มันมาคิวไปสองแล้ววะ สัตว์วาบีขอโทษนะถ้าเกิดดูคลิปนี้อยู่ก็ นะอย่าด่ากูแล้วกันไปละ ไม่รู้ว่ากูอัพหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วกันฮะเราต้องการใช้ท่าสองหนักๆเหมือนกัน มาเอาเป็นตัวไฮเปอร์คราวมาก่อนเลย เราต้องการเราต้องการความไวในการสับนะครับผมในการโจมตีแบบเร็วๆวาบีไฟฟ้าแล้วนะครับผมไม่สนแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเปิดแดมเปิดแดมเปิดแดมตัวเปิด มา โอเคมา แดมตัวเปิดนะฮะ ฝั่งนู้นก็แดมก็มีโกมาเชลนะฮะโอ้โหยังมีของไม่มากเลยฝั่งผมก็เริ่มมีของแล้วนะฮะ แต่ละคนโอ้โห มีกันเวทอะคิดดูดิ เพราะว่าไม่ได้ออกรองเท้าสมบูรณ์นะเอาเป็นแค่อ่ารองเท้าแดง อะไรมาเชลเฉยๆนี่ นี่ สวยสวยงดงามนะฮะแบบนี้ ผมคิวไปสี่ยังไม่ตายเลยฮะเกมนี้สุดยอดโอ้โหถางป่าเล่นก็ ไม่มีฮะถางป่าเฉยๆอือหืออือหือเอามันเอามันเพื่อนไล่หัวมันนะ เออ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  อืมเอามัน เออเอามัน เออเอามันสวย เฮียเออหือเออหือไอ้เฮียมันกาวงล้อมไอ้เฮียมันกาวงล้อม กาวงล้อมทุกคนผมแม่งโดนดึงตายว่ะตายหมดทีมโอ้โหตายหมดทีม เสียหายเลยฮะหมดทีมเลยนะครับไม่น่าห้าไปข้างในเลย ไอ้สัตว์ มาเวลมาเวลเท่าเรามาเวลเท่ากันเลยเห็นไหม เออชื่อดำแม่งได้ลูกแก้วสามลูกแล้วว่ะ นี่ไงสัตว์เอาดิดำเอาดิเออ อืม สัตว์ล้าไม่ทันด้วย ฆ่ามัน เก็บติดท่าสองไปก่อนครับค่อนข้างเปลืองนะฮะจังหวะนี้โอ้โห มาว่ะ อือหืออาใส่ ปลาใส่สองตัวสวยมาดิไอ้เหี้ย โอ้โหอัพหนึ่งนำนะฮะจังหวะนี้ไป ไฮเปอร์คลาวมาในสองขวด ขอเติมมานาหน่อย ไอมีไอนี้บ้างวะ ไอใคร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 มีรุนลีบ้างไอเหี้ย อืม อือหือไอสัตว์เอ้ยกูตายไหมเนี่ยตายกูกูตายกูตายกูตายโอ้โหไม่รอดว่ะ ฆ่ามันฆ่ามันตีมันตีตีมันเออสวยทารอดยอดเยี่ยมน่ารักมาก ไอ้จ้ากูมาช่วยแล้ว โอ้ยฝั่งนู้นเอาย่ำกันนะลาฟันมัน ลาฟันมันเพื่อนสู้สู้มันลาสู้มัน ลาสู้มัน ลาสู้มันเออเดิมเผาสวย ยอดเยี่ยมมากมาลามาช่วยแล้ว ลามาช่วยแล้ว โอ้โหตาย เฮ้ยเฮ้ยถ้าเราขอ อีดอก สกอร์มันยังไม่เท่ากันเลยอีดอก เฮ้ยโอ้โหแม่งดึงโคตรเจ็บไอสัตว์ มันจะเจ็บมาก ขอล้าคลิปหน่อยเฮียล้าคลิปให้มันโอ้โห สวัสดีแดมไอ้เฮียแม่งแดมไอ้เฮียไอ้เฮียแดมเปิดผมแดมเปิดผม ช่วยด้วยไอ้เฮียแดมแม่งกูโดนแดมกูโดนแดมเปิด ไอสัตว์มาดิ กูกลางอันติแล้วมา เออ อืมอืมอืมตายไหมอ้าวกูตายว่ะตายไปตายหมดหมดทีมอีกแล้วนะครับ อือหือ อือหือหมดทีมเละไปหมดเลยนะครับ ลาเวลสิบนะมันเข้าคนเดียว ยอดยังเวลแปดอยู่
Sounds good.
ไอ้เคียไม่น่าห้าวเลยสิบเก้าต่อยี่สิบนะ โหตามมาแต่ทีผมก็ค่าจะได้เปรียบฮะแต่ว่าเข้าไปว่าเข้าแบบว่าเข้าไปยิงกันมั่วไปหน่อยฉากว่าฉากเมื่อกี้ อืม อืม อืมโอเคประมาณนี้ ไม่รู้เว้ยกูอัพสองน้ำในสัตว์เกมเนี้ยเอาไอ้เหี้ยเบเฮไปไหนไอ้สัตว์ฮะ ไปไหนฮะขวานมา อืมอือหือมาถั่วมาถั่วไอ้เหี้ยแดม มาดิสัตว์มาดิเหี้ย มาดิ ล่ามันดิล่ามัน ตาเอ๋ตาเอ๋ ตาเอ๋โอ้โห โดนท่านี้เข้าไปโดนท่าโดนท่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะฮะโอ้โหกบ เบเฮมาเพียบ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายโอ้โหจังหวะนี้เละ เละเป็นขี้เละเป็นขี้วาบิดเน้นฟาร์ม ฟาร์มแล้วได้อะไรไหมไม่ได้ เอาไอ้สัตว์มาดิกูวางบ้ายแม่งไอ้สัตว์มาดิเฮ้ย มาดิเชี่ยมาดิ มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ แล้วไงล่ะไอ้สัตว์มันโดนกูไหมล่ะเออ เออเอามัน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 ดิ ฆ่ามันฆ่ามันเออ ฆ่ามัน อย่าปล่อยมันมีชีวิตรอดไปได้ ตามล่ามันซะ <coughs> โอ้ มึงต้องออกล่านะโอ้โหมี hard แล้วอ่ะไอ้เหี้ย มึงเก้าทีมมี hard โอ้พวกมึงสุดยอดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเฮ้ยมามามา อืมลาสวยต้องงี้เหี้ยเออมันต้องมันต้องอย่างนี้ เออร้านมันแม่นมันต้องผม อุ้ย อุ้ยตีมาตีตีวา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 เออต้องงี้ต้องร้านแม่นๆอยู่วะ สักแปดตัวนี่คือล้าไปหกนะฮะ ช่วย แล้วก็ช่วยเพื่อนไปสอง ตีมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอานี้ให้เปิดดิเปิดดิเปิดดิ จะเปิดดิ <coughs> เฮ้ย ใครวะเนี่ยไอ้ทารอตก็ระวังหน่อยนะเพื่อนนะยืนก็ระวังหน่อย เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมาจำหน้ามึงโอ้โหโดนกูไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย นี่ไงสัตว์ อืม อืม อืมอืมอือหือ เหี้ยมาดิเหี้ยมาตายสวย ฆ่ามันฆ่ามันสวยเพื่อนหนีเออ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 ชาตินี้เออเออเออเรียบร้อย แดมแดมกิ้งหนึ่งตัวเรียบร้อยอือหือกูว่าแล้วหมดทีม กูว่าแล้วหมดทีม ยี่สิบแปดต่อยี่สิบแปดนะฮะเข้าไปจังหวะเฮียไปหน่อย เฮ้ยมาดิไอ้เฮียดำมาดิ นี่ดิสัตว์โอ้โหเฮียดึงโคตรแรง มันดึงแรงมาก อืมบ้าอย่างแม่งมาดิครับไอสัตว์ มาดิไอ้เฮีย เฮ้ยไอ้เฮีย อืม อืม ไปไหนไอสัตว์ฮะไปไหน ฮะ โอ้ยตายว่ะไอดีนาลีตายว่ะ โอ้ ฝั่งฝั่งมันก็หมดเหมือนกันนะฮะแหมทีมผมเอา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 ได้ไอสัตว์ นี่ไงเฮียแดมไอเฮียแดมมาดิ มาดิเฮียบอกให้เปิดขาวก่อนไอสัตว์มาเอาดิ เฮียอย่าเก๋า เฮ้ยอย่าเพื่อนอย่าไอ้เพื่อนอย่ายืนในป่ามากไอ้เฮียแม่งเดี๋ยวเฮียแม่งเดี๋ยวตายจริง อืม อืมอืมไอ้เฮีย ลากูเกี้ยง ลากูเกี้ยงไอ้พวกเวน ฆ่ามัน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  อืมไอ้ไหนอีดอกไอ้ไหนอีดอกไอ้ไหนอีดอกไล่มัน อือหือยังสวยยอดเยี่ยมยังสวยยังสวยยังสวย ล้ายังสวยฆ่ามันเออเออหมดทีมต้องงี้สิวะ โถ่เอ้ยได้ล้ามันค่อยชื่นใจหน่อย ไม่สามเจ็ดต่อยี่สิบเก้ากลับมาอีกแล้วนะครับแหม ว่าดีนาลายวะเฮ้ยออกคลิปไปเข้ามาดีไหมเฮ้ยโฮลี่วอล์ก เพื่อนมาช่วยแล้วโว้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  นี่ไงสัตว์ไปเข้าไปไปตาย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  ตายสวยสองตัวสวย เวนนี้ เฮ้ยเฮียเด็กไรเดอร์ อือหือสวยสามตัวโอ้โหไม่ตายก่อนวะกูตายก่อนวะ สวยยอดเยี่ยม แม่ ต้องหาคอนเบสแล้วล่ะจังหวะนี้ทุกคน ไม่ได้แล้ว ไอ้กบ ระเบิดตั้มกบร่วงกบร่วงกบร่วงโอ้โหสตัน โอ้โหสตันโหดฆ่ามัน แดมเปียมาแล้วแดมเปียมาแล้วแดมเปียมาแล้ว เอาเฮียแดมนี่แม่งหมั่นไส้ ต้องฆ่ามันนะฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออ ระเบิดบึ้มเข้าไปสวยเพื่อนนั่นแหละ ยอดเยี่ยม ไหน นี่ไงเราไอสัตว์ไอเฮียแม่งล้ากู ยังสวยเลยมึงอือหือ อืมอืม อืม อืมอืมสวยไปขอบีฆ่ามัน อือหือนี่ตีบ้านนะตีก็มาตีตีกระท่อมก็ได้ไอสัตว์ สวัสดีครับ ตีเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตายไงไอ้เหี้ยปู่ไรเดอร์เอาดิอีดอก ฆ่ามัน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  เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนว่ะเจ็บว่ะ กูเจ็บว่ะ กูเจ็บว่ะสัตว์ เอ้ยลาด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 ไม่ได้นะฮะเมื่อกี้ ไอ้เพื่อนเราปล่อยมากันบ้านหน่อยเว้ยไอ้เพื่อนปล่อยมากันบ้านหน่อย เออเฮ้ยไอ้เพื่อนเราถอยไอ้เพื่อนเราถอยจากบ้านมาก่อนปล่อยเดี๋ยวปล่อยมากันบ้านไปก่อนเออเออปล่อยเออปล่อยปล่อยมาปล่อยมา อ่าเราบอกปล่อยเรา <coughs> เราให้ทีมปล่อยมากันบ้านฮะ ไม่งั้นเราจะไม่สนุกนะครับเพราะว่าเราไล่ฆ่านี่ชื่นใจฮะ เออปล่อยปล่อยมากันบ้านไป โอ้โห double damage ก็มา <coughs> ไอ้นี่ฮาคอนเท่าไหร่วะหกร้อย โอ้โหได้ครบหนึ่งครบแล้วอีกหกร้อยไอ้เหี้ยกบ กบเพื่อน อืมอืม อืมอืม อืม อืมแฮตทริกเหรอ โอเค ได้แฮตทริกก็พอ โอ้โหโอ้โห โอ้โหทารอดแม่งมาว่ะมาช้าแต่มาชัวร์ มาช้าแต่มาชัวร์เรียบร้อยฮาคอนเบดมาหนึ่งชิ้นสวย แหม อย่างนี้เลยนะฮะ มีสองชิ้นก็โหดได้นะครับแต่ว่าทีมแต่ว่าแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าทีมเรามันต้องดีด้วยนะอันดับแรก โอ้โหสับสับจ้วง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 โอ้โหไอ้นี่ละลายมา ไอ้นี่ละลายมา อือหือ อือหือไม่ได้ไม่ได้ลาสักตัว กูไม่กูไม่ได้ลาเลยนะเฮ้ยแดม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 ล่ามัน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  มันล่ามัน
ระวัง
เดินออกไปล่าเดินออกไปล่าแดมดิ ฮะฮะฮะ ล่าแดม นี่นี่ไงไปไหนสวัสดีครับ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 โอ้โหกูตายกูตายแต่วันนี้ อือหือไม่ได้ร้านเลยนะฮะ เพื่อนเอาไปแดกหมดเลย ยอดนะครับเป็นคณะที่รู้สึกว่าตัวเองเล่นดีจริงๆเลย มาดิไอ้เหี้ย มาดิ อุ้ย ไอสัตว์กูว่าป้อมแตกแล้วล่ะไอ้เหี้ยป่านเนี้ยเหี้ยตีป้อมแตกไอ้เพื่อนปล่อยมันอย่าตีป้อมมันเพื่อน แต่ อย่าตีป้อมมันเลยถือว่าสงสารมันเถอะ เออปล่อยแม่งกันบ้านไปอะ โอ้โหต่อต้นเกมแดมตัวเปิดนะฮะแต่ว่าก็อย่างว่าเปิดเปิดก็ก็ ก็คือกับเปิดอย่างว่านะ ตีไว้สวยตายโหงแล้วกู อืม อืม เบเฮคงจะไม่เล่นแล้วมั้งฮะ เก้าร้อยยี่สิบห้าเราจะได้คีย์หนึ่งอัน รอไปก่อน เราเข้าไป กลับบ้านมาเข้าไป ฝั่งนู้นเกิดแล้วนะครับมาได้แล้ว อะไรเนี่ยลิปชาร์ดนะครับผมถ้าเกิดสเปลชาร์ดจะเป็นเจาะเวทจบๆเพอะ ใจเย็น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 เพื่อน เหมือนไอ้รีบอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเหมือนรีบอ่ะ โอ้แดมโอ้โหราตายไปแล้ว ลาตายไปแล้วโอ้โหฝั่งนู้นบอกบอกว่ามึงจบมึงจบกูทีเถอะรำคาญ จบทีเถอะแม่งรำคาญ โอเคปล่อยให้มันปล่อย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 คลิปกันไปก่อนนะฮะ ให้เพื่อน บอกว่าออกมากันหน่อยแล้วกัน ออกมากันบ้านหน่อยครับ บอก ออกมากันบ้านหน่อยครับ เฮ้ยหลับกันหมดแล้วอ่ะ นี่หลับกันหมดแล้วลีลา เอาพี่ เอ้าพี่ชายทำไมพี่ชายพูดงั้นล่ะ เฮ้ยมันน้องหมดแล้วออกมา กันหน่อยครับ โอ้โหเฮียกูโมสคิวอ่ะยี่สิบคิวเอง อุ้ย เอ่อปอมหญิงอ่ะตายตายตายเออตายจริง <laughs> โอเคสำหรับ part นี้ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นตัวอะไรเราจะมาดูกันนะครับ รอบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ